ครูเห็นครูลง TikTok ด้วยอะครู
สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
โอเคนะคะ ก็ในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของวิชาดนตรีนาฏศิลป์นั่นเองนะคะ ในเทอมที่หนึ่งเรียนกันในสาระของดนตรีนั่นเองนะคะจำได้ไหม เครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ประเภท จำได้เปล่า
สองสามสี่
สองประเภท
หลายประเภท
ได้ยินเฮ้ยกี่ประเภท
สี่ประเภท
อ่า
ตีประ
ค่ะ
สี่ประเภ
เภท
ประเภทได้แก่
ท
สี่
หนึ่งประเภท
ตีสี
ดีดอ่าสอง
ตีเป่า
สีสีตีเป่าอ่ะ
สีถูกสาม
เป่า
เอ่อ ต
ประเภท
ี
แล้วก็สี่เป่านะคะ
สีปีบ
แยกออกเป็นสี่ประเภทได้แก่ดีดสีตีเป่านั่นเองนะคะ
ปี
แต่ใน
ดิสซิตีเป่า
ดีตีตีเป่า
เราจะเรียนกันในเรื่องของเครื่องดนตรีบรรเลงจังหวะและทำนองนั่นเองนะคะ
ไม่ใช่
ก็จะแบ่งเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบจังหวะกับเครื่องดนตรีที่ใช้ดำเนินทำนองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะ ขออนุญาต
เท่านี้
ดู อ่าเดี๋ยวจะเปิดพอยต์ให้นะคะ
ว้าว
ถ้าไม่อยากดูในหนังสือก็ดูในพอยต์ก็ได้นะ โอเคนะคะ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะแล้วก็ดำเนินทำนองนะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้เราจะเรียนแค่เครื่องดนตรีประกอบจังหวะนะคะ
งาน นี้
เครื่องดนตรีประกอบจังหวะเป็นอย่างไรไปดูกันนะคะ เขาบอกว่าเครื่องดนตรีไทยแต่ละชนิดจะมีรูปร่างและลักษณะการใช้งานเสียงที่แตกต่างกันนะคะ ถึงจะเป็นประเภทเดียวกันแต่วิธีการเล่นนะคะ หรือเสียงของเครื่องดนตรี รูปร่างของเครื่องดนตรีแตกต่างกันนั่นเองนะคะ มีวิธีการบรรเลงที่แตกต่างกันแต่ทำให้ดนตรีมีความไพเราะเหมือนกันนั่นเองนะคะอ้าวไปดูเครื่องดนตรีบรรเลงอ้าวขอโทษนะ เมาส์ไปโดน เครื่องดนตรีบรรเลง
โดน
นะคะ การบรรเลงของเครื่องดนตรีจะแบ่งออกเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ แล้วก็เครื่องดนตรีดำเนินทำนองนั่นเองนะคะ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้กำกับจังหวะในบทเพลงนั่นเองนะคะ เป็นการบรรเลงดนตรีที่มีเสียงสูงต่ำไม่ถึงเจ็ดเสียงนั่นเองนะคะ ก็จะใช้ตีประกอบจังหวะในบทเพลงนั่นเอง มีอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะ อันแรกเลยก็คือฉิ่งนั่นเองนะคะเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ
จริง
ต่อมานะคะ มีชื่อว่าฉาบ อันนี้น่าจะเคยเห็นกันอยู่นะ ฉิ่งกับฉาบเคยเห็นไหมลูก เคยเห็นไหม
เคยครับ
เคยเห็นทุกอันเลยนะคะ
อ่า น่าจะเคยเห็นนะคะ ทุกคนน่าจะเคยเห็น ต่อไปตะโพนนะคะ ตะโพน ลงมาด้านล่างมีชื่อว่ากลองทัดนะคะ
รองเท้า
ทัดอันถัดมานะคะ
ปุ่มปุ่ม
โทนกับรัมมนานะคะ อันนี้ที่เด็กๆเห็นด้านบนตรงนี้ที่ครูวงเมาส์อยู่นะคะ เรียกว่าโทน ส่วนอันกลมๆด้านล่างตรงนี้เรียกว่ารัมมนานั่นเองนะคะ อันถัดมาก็คือกลับคู่นั่นเองนะคะ กลับคู่เหล่านี้เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบจังหวะนั่นเองนะคะ จำไว้เลยมีเสียงสูงต่ำไม่ถึงเจ็ดเสียงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะใช้แค่กำกับจังหวะนะคะ ไม่สามารถทำเป็นทำนองเพลงได้นั่นเองอ่ะไปดูอันแรกค่ะ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะอันแรกมีชื่อว่าฉิ่งนั่นเองนะคะ ฉิ่งวิธีการตีของเขาคือใช้ตีกำกับจังหวะในวงปี่พาทย์วงเครื่องสาย แล้วก็วงมโหรีนั่นเองนะคะ ตีตามจังหวะช้าเร็วของเพลงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวกำกับจังหวะที่เรียกว่าฉิ่งนะอันแรก ต่อไปค่ะฉาบอ่าฉาบนะคะ ใช้ตีกำกับจังหวะเช่นเดียวกันนะคะ แต่จะมีอยู่สองชนิดก็คือฉาบเล็กแล้วก็ฉาบใหญ่นะคะ ฉาบนี้มักนิยมใช้ในวงปี่พาทย์นะคะ วิธีการตีก็ฉาบเล็กมักจะใช้ตีบรรเลงกับฉิ่งนั่นเองนะคะ เวลาตีก็จะมีเสียงดังแช่แวบแช่แวบนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะอ่าอันต่อมาทันไหมคะชนิดอันที่เท่าไหร่แล้ว เครื่องดนตรีอันที่เท่าไหร่แล้ว
อันที่สาม
อันที่
อันที่สามเหรอ
สามมีชื่อว่าอะไรลูก
สามแล้วครับ ตะโพน
ยะ
ตะโพน
อ่ามีชื่อว่าตะโพนนะคะ
โพน
ตะโพนอันนี้ใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับนะคะ ซึ่งเป็นจังหวะเฉพาะนั่นเองในวงปี่พาทย์นะ จะใช้ตีควบคู่กับกลองทัดนะคะ นอกจากนี้นักดนตรีไทยยังถือเอาเครื่องดนตรีที่ชื่อว่าตะโพนเนี่ยนะคะ
นะคะ
เป็นตัวแทนขององค์
ผู้ค้าขอแล้วนึงนะคะ
พระประคนทัตนะคะ ก็คือเทพ ท่านหนึ่งนะคะ ทางด้านดนตรีไทยของเรานั่นเองนะคะ ก็จะได้รับความเคารพนับถือว่าเป็นครูใหญ่ทางดนตรีนั่นเองนะคะ ตะโพนจะเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะที่สำคัญที่สุดนะคะ จะเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะที่สำคัญที่สุด ต่อไป
เหมือนว่าผมเคยเห็นที่ไหนบางอย่าง
ต่อมาอันที่เท่าไหร่ อันที่
กองทัพ
สี่มีชื่อว่ากองทัดใช่
กองทัพเมื่อกี้เลยชื่อเมื่อกี้เลย
กองทัพ
ไหมคะเมื่อกี้ที่เขาบอกไปว่าตะโพนมักจะตีควบคู่กับกองทัดนั่นเองนะคะ
กองทัพ กองทัพ กอง
กองทัดจะใช้ตีกำกับจังหวะในวงปี่พาทย์เช่นเดียวกันนะคะ จะตีควบคู่กับตะโพนเมื่อกี้ที่เราดูไปนะ นิยมใช้ประกอบจังหวะในการบรรเลงเพลงนั่นเองนะคะ ประกอบทั้งการแสดงโขนแล้วก็ละครนั่นเองนะคะ ส่วนมากก็จะมีกลองทัดด้วยนะ อันต่อไปครูไปเร็วไปไหมทันหรือเปล่า
ทันค่ะ
เด็กๆทันไหมคะทันนะอันนี้นะคะมีชื่อว่าโทนกับรัมมนานะคะใช้ตีคู่กันนะโทนกับรัมมนานะคะจะใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับเหมือนกันนะคะในวงมโหรีแล้วก็วงเครื่องสายนั่นเองนะคะ จะตีคู่กันระหว่างโทนกับรัมมนาวิธีตีมีอยู่สองแบบนะคะหนึ่งคือตีแบบแยกคนก็คือคนหนึ่งตีโทนคนหนึ่งตีรัมมนาหรือตีแบบคนเดียวก็คือหนึ่งคนตีทั้งโทนแล้วก็ตีทั้งรัมมนานะคะเพราะฉะนั้นมีวิธีการตีสองแบบนะคะหรือสองชนิดนั่นเองตีแบบสองคนแยกเครื่องดนตรีกับตีแบบคนเดียวนะคะอันนี้ก็คือวิธีการตีโทนกับรัมมนา
โอ้รำมัน
อ่าอันสุดท้ายมีชื่อว่ากรับ
กลับ กลับ กลับ
คู่นั่นเองนะคะกับคู่จะใช้ตีกำกับจังหวะนะคะแบ่งตามลักษณะเป็นสามชนิดจะมีกับคู่กับพวงแล้วก็กับเสภานั่นเองนะคะมีอยู่สามชนิดนะกับคู่กับพวงแล้วก็กับเสภานะคะที่เราเห็นจะเรียกว่ากรับคู่นั่นเองนะเขาบอกว่าปัจจุบันนะคะมีนักดนตรีนำกับที่ทำเรียนแบบกับเสภามาตีควบคู่กับฉิ่งนะคะเช่นการตีฉิ่งใช่ไหมเวลาตีจะมีเสียงดังชิง
กับคู่ กับ กับ สี่
กับฉับนั่นเองนะคะแต่ว่ากรับจะตีเฉพาะจังหวะที่ลงฉับเท่านั้นเช่น
กับ อืม
ชิงฉับอ่าเราก็จะตีกลับลงไปที่จังหวะฉับนั่นเองนะคะเช่นชิงฉับชิงฉับชิงฉับนะคะประมาณนี้นะคะวิธีการตีกลับจะตีเฉพาะจังหวะที่ลงฉับเท่านั้นโอเคไหมคะ
ครับ
โอเคนะคะหมดแล้วเครื่องดนตรีประกอบจังหวะมีอยู่ห้าชนิด
ต่อไป
อ่า
ดำเนินทำนอง
จำได้ไหมมีอะไรบ้างหนึ่ง
คิงชาบตะโพกองทัดโทลัมมนา
นะ ชิงอ่ะชิงชา
กับกับโค ฉับ
รองเท้า
ตะโพน
ตะโพ
กองทัพ
น รามนา
โทลัมมนา
กรับนั่นเองนะคะอ่ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกชนิดชิง
โทน กับ จริงจำจริงจริง
ชา ตะโพนกลองทัด
ชิงฉับตะโพนกองทัพ
รัมมนา
มานาแล้วก็กรับทั้งหมด
มา
กลับ
นี้เป็นเครื่องดนตรีประกอบจัง
จังหวะและทำนอง
นะไม่ทำนองนะจังหวะอย่างเดียวนะ
โอ้จังหวะอย่างเดียว
ว่าเขามีเสียงสูงต่ำไม่ถึงเจ็ดเสียงนั่นเองนะคะเขาจึงดำเนินทำนองไม่ได้แค่ตีกำกับจังหวะนั่นเองเมื่อกี้เสียงใคร
แค่ทำนอง
มีใครเข้ามาเพิ่มไหม
ผมไง
มีครับมีมีเมื่อกี้มีหนึ่งคนแล้วเขาก็กดออกไปครับ
โอเคนะคะ เดี๋ยวครูไป
อ้าวมีคนกดออกไปอีกแล้วครับ
ตัวอย่างวิธีการของเครื่องดนตรีประกอบจังหวะนะคะ
คนกดออก
อันแรกอันนี้อ่าตัวอย่างนะคะ จะยกมาประมาณสามตัวอย่าง อันนี้เรียกว่าฉาบเล็กนะคะ เด็กๆลองฟังว่ามีลักษณะเสียงเป็นอย่างไร เคยได้ยินไหม
หนูไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ไม่ได้
เคยครับผมได้ยิน ผมได้ยิน
เคยได้ยินค่ะ
ทำไมบางคนได้ยินทำไมบางคนไม่ได้ยิน
ผมได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินได้ยิน
ได้ยินเสียงน้อยๆครับ ได้ยินเสียงนิดเดียวครับ
ทำไมบางคนได้ยิน
ลายหกก็ไปเปลี่ยน
อ่ะเดี๋ยวคุณครูเปิดต่อก่อนนะ อ่ะอันนี้เรียกว่าฉาบเล็กนะลูก
ผมได้ยิน
อ่า
รู้ว่าเขาตีแบบรัวๆเลย
ฉาบเล็กทำไมมันใหญ่จัง
ไม่ได้ยินเลยเลย
อันนี้เล็กแล้วนะ เดี๋ยวฉาบใหญ่ก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะ อันนี้เขาจะตีตามจังหวะเพลงนะ ถ้าจังหวะช้าเขาก็
อ๋อครูผมเคยเห็น
แต่ถ้าเพลงไหนที่เป็นเพลงเร็วเขาจะต้องตีตามจังหวะเร็วตามเพลงนะคะ ต่อไป อ่า ต่อไปนะคะ ลักษณะการตีของตะโพนนั่นเองนะคะ ตะโพน ได้ยินเสียงไหมลูก วิธีการตีนะคะ ตีสองมือสลับกันนะ
แต่หนูชอบวิธีการตีตะโพนอ่ะ มันเท่ดี
อ่า อันนี้ก็เป็นวิธีการตี
ไม่ได้ยินเหรอครู
นะคะ
ได้ยินอะไรเลย
จังหวะหน้าทับนั่น
ไม่ได้ยินอะไรเลยเห็นแต่ภาพค่ะ
ใครขีด
ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวเธอ
พร้อม พร้อมเขียน
ได้ยินเสียงไหม อันนี้เสียงเบามากเลย ตั้งใจฟัง
ไม่ได้ยินขนาดเปิดเสียงวีเดียดังที่สุดละ
ตั้งใจฟังนะ ตั้งใจฟัง
ครูต้องเปิดเพลงดัง
ครูเปิดดังสุดแล้วนะลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
หนูไม่ได้ยินอะไรเลยเห็นแต่ภาพ
คนปิดไมค์ให้ทุกคนปิดไมค์
อ่ะใครไม่ได้ยินเสียง
ครูคะผมว่าให้ทุกคนปิดไมค์
ให้ดูจากภาพนะ ลองสังเกตวิธีการตีนะคะ จะใช้ตีกำกับ
ทุกคนปิดไมค์อ่ะ
จังหวะนั่นเอง อ่า อันนี้คือตะโพน แต่มีตะโพนแล้วต้องมีอะไรที่ใช้ตีควบคู่กัน ส่วนมากจะนิยมเล่นด้วยกันคืออะไรลูก อีกอันนึง
เออ
อะไร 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 อีกอันนึงที่มักจะตีคู่กับตะโพน
จะเลย
กองทัพ
ถูกต้อง กองทัด อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู
โอ้ผมพูดตั้งนานแล้วผมลืมเปิดไมค์โอ้โหนึกว่าครูไม่ได้ยิน
นี่ อันนี้คือวิธีการตีกลองทัดนะคะ จะตีแบบใบเดียวก็ได้ หรือจะตีสองใบก็ได้นะคะ
สุดยอดเลย
ผมได้ยินครูเหมือนใครตีอะไรอยู่ก็ไม่รู้
อ่า นี่แหละให้ดูวิธีการตีกลอง
มี ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กแป๊กป๊อกป๊อกแป๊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 ก เอ้ยพร้อมเขียนอีกแล้วพร้อม
วรดอน หน้าจอครูอีกแล้ววรดอน
ป๊อกป๊อก
เราได้ยินเสียงตัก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 
อ่า อันนี้นะคะเป็นวิธีการตีกลองทัดนั่นเองนะ
ป๊อกป๊อกป๊อกแป๊ก
โอเคป่ะ
ต่อไป โอเคครับ
โอเคนะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นทำนองเพลงนะคะ เพราะว่าจะใช้ตีกำกับจังหวะนั่น
ตังหัว
นะ โอเคป่ะ โอเคป่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับนะคะ
กีก็
ในวันนี้ก็เป็นเรื่องของเครื่องดนตรีประกอบจังหวะนั่นเองนะคะ
ก็จะ
โอเค
อ้าวลืมลืมเปิดไมค์
อ้าวลืมเปิดไมค์เหรอ อ่ะโอเค มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะ ลองตอบเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ อ่า ที่ตนเองชอบมาคนละหนึ่งชนิดนะคะ เดี๋ยวครูจะเริ่มเรียกจากคนแรกนะคะ คนแรกคือชะเอม อ่า ชะเอมเลือกมาหนึ่งอัน
เครื่องดนตรีอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
อ่ะใช่ อะไรก็ได้ที่ใช้ประกอบจังหวะเมื่อกี้ที่เราเรียนไป
ฉิ่งค่ะ
อ่ะชิง ต่อไปวรปาดอ่ะวรปาดเลือกหนึ่งอัน วรปาดเลือกอะไรลูก
อ่า ชิงครับ
ขิง อ้าว ลอกกันมาหรือเปล่าเนี่ย อ้าว ต่อไปวรดอน
ไม่ได้ลอกครู
วรดอน วรดอน
อัน อันนั่นดีอะครู
กองทัดตุม
พร้อม
กองทัด
ตุม
โอเค ต่อไป เมื่อกี้ชิวอีกใช่ไหม ต่อไปลูกว่า
ครับ
ลูกว่าอยู่ไหม ลูกว่าตอบครูหน่อย
ผม
อ่า
เร็วๆ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะ
บอกว่าเขาพูดไม่ออก
เร็วละ
คนอื่นรออยู่
ว่ารออยู่ เร็วเพื่อนรออยู่ลูกว่า
เร็วๆดี
เร็ว
ตอบเร็วๆเราจะได้พักไว
ลูกว่าหายไปไหน
เออ
ได้
ว่าเปิดไมค์สิลูกว่าเปิดไมค์ลูกว่าลืมเปิดไมค์เปล่า
ลูกว่า
ลืมเปิดไมค์ที่ไหน
อาจจะใช่
ลูกว่าอยู่แต่
เอาเปิด
โอ้
ลูก
ไมค์แล้ว
ยลูกว่าเป็นลูก
กลัวหาย
เออ
เปิดไมค์ออก
เร็ว
อ้าว ต่อไปเดี๋ยวครูจะวกกลับมาลูกว่าใหม่ ออมสิน ออมสินเลือกอะไรครับ ออมสินไม่เปิดไมค์ด้วย
เปิดไม้
ออมสินเปิดไมค์ก่อน
ๆซีน โอ้ทับท่ามันจะตอบ
อ้าวออมสิน
อ๋อรู้แล้วผมบอกเลยเนี่ย
ออมสินเลือก
คนอย่างผมเนี่ย ชอบเรียนแบบอยู่แล้ว
ไม่ต้องเวอร์
ออมสินตอบเลย
ชิงครับ
ออมสินตอบเลยเพื่อนรออยู่เร็ว
ชิงครับครูครับ
ครูคะลูกว่าค่ะ
ๆโอ้โห
ชิง
ลูกว่า
จริง
ครับ
บอกขิงค่ะ
ชิงครับ
เบสิกมาก อ่ะ ต่อไปพิมพ์ลูกพิมพ์
เมื่อกี้ก็มีคนตอบว่าชิงครับ
พิมพ์พิมพ์
สามคนแล้วเนี่ยรวมเองด้วยก็เป็นสาม
อ่ะพิมพ์เลือกมาหนึ่งอัน
ฉับ ไมโลที่ต้มไว้ถึง
ฉาบโอเคออกัส
มีแต่ฉาบเล็กนะ
กองทัพครับกองทัพ
กองทัดโอเคโมเดล
กองทัพครับ
กองทัดเหมือนกันเอพิวค่ะ
กองทัพค่ะหนูไม่ได้ลอกค่ะ
องทัดอาฟีฟ่าลูก
กองทัพ
ฉาบครับฉาบ
โอเค ชาบ มีใครยังไม่ตอบอะไรไหมอ่ะ ต่อไปใครเอ่ยพีเหรอพีคือใคร
ครับ
พี
ผมอะ
พีได้ยินไหมลูก
พีก็คือพีไงครูพีก็คือ
ได้ยินฮะ
อ่าพีตอบมาเร็ว
พี
ชิงคู่
ชิงครับต่อไปหลังจากพีเป็น
คุณครูครับหนูขอไปเปลี่ยนชื่อนะครับ
แทนแทนแทน
อันนี้อันนี้อันนี้ ไซโลโฟนครับครู
อะไรนะ
ไซโลโฟน
เราอยู่เครื่องดนตรีไทยลูกแทนเรากลับมาเครื่องดนตรีไทยก่อน
ชาหาบครู
ฮัลโหลฮัลโหล
อะไรนะ
ฉาบเขาบอก
ฉาบ
อ่าโอเค ชาบต่อไปโรม
กองทัพครับ
กองทัพมีอันนึงที่ทุกคนยังไม่ได้ตอบเลย ต่อไปใครเอ่ย
กาบครับกาบแล้วก็ตะโพนแล้วก็มานา
อินอินอินคือใคร อิน อิน ไอ เอ็น
เพิ่มครับครูหนูยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
อ๋อโอเค อ้าวปื้มตอบครูหน่อยลูก
จะพา เอาฉาบครับ
ปื้มเอาฉาบ ต่อไปซี
มีโทนละมนาแล้วก็กาบอ่ะยังไม่มีใครตอบเลยตะโพนด้วย
ฟังซีก่อนซีลูก
กองทัดครับ
โอเค ไอโอน
ตะโพ
ครูดูหมาผม
น ตะโพน
ครูหมาผม
ไออุ่นคุณไม่ได้ยินไออุ่นเลย ทุกคนเงียบก่อน
ตะโพนค่ะตะโพนค่ะ
ตาโพนโอเค วาลิอะไรวา ต่อไปใครเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ
พลังหมา
ใครเอ่ย ชื่อว่า W A L A I P O R N วลัยพรเหรอ
ตุนหรือเปล่า
ตุลหรือเปล่าลูก ตุลเลือกอะไรคะ
ซิปปี ตะโกนค่ะ
โอเค อิงฟ้า
รามนาค่ะ
รามานา โอเค อี คิว อี คิวหายไปไหน
เฮ้ยเหลือกลับเลยอีคิวตอบกลับไปเลย
เดี๋ยวใครพิมพ์แชทนะ คุณครูจะไม่ปล่อย
เอพีโอโหเอพีโอพิมพ์แชท
เอพีครับเอพียังไม่ได้พิมพ์แชทครับเอพีพิมพ์แชท
อีคิว อี คิว ไปไหน
ใช่ค่ะแล้วคนอื่นก็เหมือนเรื่องก็เลย
ฉาบครับ
โอเคนะคะ
พิมพ์จาก
ฉาบครับ
ตอนนี้ทุกคนเปิดกล้องด่วน ถ้าไม่เปิดกล้องครูจะไม่ปล่อย
เปิดแล้วค่ะ
คนเลย
เปิดตั้งนานแล้วค่ะเปิดกล้องเปิดไมค์
โอเคนะคะสรุป วันนี้เราเรียนเรื่องเครื่องดนตรีประกอบ
จังหวะ
จังหวะ ซึ่งเครื่องดนตรีประกอบจังหวะจะมีลักษณะเสียงสูงต่ำไม่ถึง
จังหวะจังหวะ
ห้าระดับ
ไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดเจ็ดเสียงครับ
ไม่ถึงกี่เสียง ไม่ถึงเจ็ดเสียงนะคะจะใช้ตีกำกับจังหวะเท่านั้นนะคะ
เจ็ดเสียง
มีอยู่ด้วยกัน วันนี้เรียนไปกี่มีกี่ชนิด เครื่องดนตรีกำกับจังหวะ
สี่
หกชนิดครับ
เอ้ยหกเออ
ชนิดอ้าวได้แก่หนึ่งทวนรอบสุดท้าย
พิงฉับ
พิงสอง
ชิง
ตา
ชา
ส บสาม
สามตะโพ
ตะโพ
ตะ
นสี่
น
โพนสี
กองทัด
่
กองพัด
รองทัดห้า
ห้า
กองทัพ
โทนลำมนา
ห้า
โทนรามนาแล้วก็หก
โพลมนา
ลำมนา
ธรรมนา
หก
กับ
รับ
หกครับหกกับ
กรับนะคะทั้งหมดจะเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนั่นเองนะคะใช้
กับ
ประกอบจังหวะ
ตีกำกับจังหวะนะ มีทั้งใช้มือตีแล้วก็ใช้ไม้ตีนะคะโอเคไหมทำให้เกิดเสียงโดยการ
เครื่องไม้ ไม้ตีไม้ตีตูดแปะเลย
ตีนั่นเองนะคะ อ่ะโอเคนะสำหรับวันนี้นะคะ
งานปะครับ
ไม่มี
เราจะจบบทเรียนเพียงเท่านี้นะ เวลาที่เหลือให้ไปทบทว้นแล้วก็พักผ่อน
เย
ไม่มีการบ้านนะ วันนี้ไม่มีการบ้านโอเคไหม
โอเค
วัน
โอเค
ครับ
นี้ไม่มี
นะถ้า
ไป
การบ้านรู้สึก
ตั้งใจเรียนแบบ
นอน
ดีจังเลย
นี้คุณครู
ไป
ครับ
จะไม่ให้
นอน
รู้สึกดีจังเลยครับ
การบ้านโอเคนะคะ
ครูครับไปแล้วนะครับ
อยากบ้านต่อ
โอเค เตรียมตัวไปพักเที่ยงนะคะเวลาที่เหลือก็
โอ้จะว่านต่อค่ะ
พักผ่อนนะทบทวนบทเรียนนะคะ
ได้ครับ ครับ
เจอกันสัปดาห์หน้านะลูก สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค
ครับ
ับ
รับขอบคุณครับ
ค่ะครู ครู เฮ
เจอครูลง
พลอย
โอเคครับบ๊ายบ
จอกด้วยอ่ะ
บาย
าย
บายเขาคุยได้
อ๋อเองสนุกมากเลยสินะที่เองเป็นหัวหน้าห้อง
ขอบคุณครับ